คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับ เราก็มาต่อกันกับผมเอ็มเตอร์ซีอยู่นะฮะ ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ เรามาย้อนรอยอดีตกันเล็กน้อยนะฮะ
An observatory, a place for a man to witness the magnificence of the universe.
เออเรามาอยู่ในเมืองแห่ง หนึ่งนะฮะ ซึ่งมีโดม เอ่อเฮียนี้มันคืออะไร
But such insights are not what the champion of light is looking for.
วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยก็
He has come
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
to find a weapon.
ทำไมเปลี่ยนเรื่องเฉยเลยกู เออ welcome เมาส์เอ่อ รีทูทอะไรวะ ไอ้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 ป้ายอยู่เนี่ย นี่มีโดม เลดทูธ เออกล้องวงจรปิด แล้วกูเข้าทางไหนวะเนี่ย มันจะให้กูเข้าทางไหนวะ นี่อะประตู ไอ้เหี้ย อ่า เปิดประตูไม่ได้แล้ว อืมเหี้ยไฟ ไฟ มาแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้วพี่น้องครับ อยู่ไหน อยู่นี่เลย กูไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ย เนี่ย มีอะไรสงสัยสงสัย แน่ กระดาษ เก็บกระดงกระดาษนะฮะ กระสุนกระสุนเหี้ยกระสุนอยู่ในนั้น เขาได้ทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว หาทางเข้าก่อน เจอแล้วทางเข้า เจอทางเข้าวัวกระสุนก่อน เรื่องอื่นไม่รู้อะ เก็บสิพี่น้อง โอ้ย เสร็จกู นะ มันมีปัญหาอยู่ว่าเข้ามาแล้วแล้วออกทางไหนวะเนี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้ออกมาแล้ว นะฮะ ทำไมมันวิ่งแปลกๆวะ ดูเนี่ย <laughs> การวิ่งแม่งวิ่งอะไรไม่รู้นะครับผม เอาไง เอาไง เอาไอ้เชี่ย นั่นไง นั่นไง ลงไฟฟ้าล้างแม่ง เหี้ยเฮ้ย มาจากไหนมึง เหี้ยเอ้ยมาจากหลัง ว่ามันโดดมาทางข้างวะ ดูไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย เห็นเงียบเงียบเอ็นเชียบเชียบอย่างนี้ สำรวจก่อนนะฮะสำรวจก่อน เพื่อความปลอดภัยในตัวเอง กระดาษมาอีกแล้ว อะไร คืออะไรวะ เนี่ย อันนี้ไม่เคยได้ใช้เลยอะ เดี๋ยวเนาะ เรากำลังหาทางไปอะ ขึ้นเขาไปเลยเหรอ หมดภารกิจแถวนี้แล้ว กดแมปได้ปะแมปกดอะไรกดตัว เอ็ม ไม่ใช่เว้ยเฮ้ย ผิดพลาดไปแล้ว นะฮะ ตรงนั้นมีที่เติมเลือด เติมพยาบาล เต็มอะของเพียบ เราต้องเดินไปไหนเนี่ย ทางนี้แน่เลย อ่ะ
Hello?
เออ
I'm Doctor Rachel Meadows and...
เปิดประตูให้กูหน่อย
Wait a moment, it's you!
อะไร นะ
I can't believe you dare show your face around here again.
เปิดเถอะมึง ไอ้เหี้ย กูจะเปิดประตูแม่งมาแล้วสองสามนะสองนะครับ เป็นนักรบนินจาแม่งมาอย่างเท่มึง เฮ้ยเชี่ย เดี๋ยวดิ โอ้ยเหี้ยเอ้ย เออ หมดยัง
Go away.
เออ
It wasn't me. I just look like him.
Are you serious? That's what you're going with? Please!
I'm trying to stop him. You saw those shadow things trying to kill me, right? I bet he got along with them just fine.
ไม่ได้วะ
Yes. Yes, he did. All right, come on in.
Thank you.
แม่งมีระเบิดด้วยป่ะ นะฮะตอนนี้เราก็ มาเคลียร์เข้ามาถึงประตูปิดเลยครับ ต้องทำอะไรบ้าง วิ่งไปชั้น บนก่อนนะครับเรากำลังถึงจุดหมายครับ เราต้องเก็บ ไอ้พวกระเบิดนี้ก่อน
Just a moment, I'll send the lift down to you.
แม่ เฮ้ยแม่งเสียงร้อนว่ะ
I didn't expect to see anyone here tonight, but I'm relieved to see an actual person.
อะไรอะ ไร
That's assuming this isn't some kind of cruel trick on your part, of course.
แม่งเก็บทุกอย่าง วิ่งขึ้นมานะฮะ เอ่อที่เติมกระสุนอย่างเพียบ เก็บหมดเลยนะฮะ เอา อ๋อเฮียกูเดินมั่วเลยแม่งขึ้นมาได้ไงวะ auto ด้วยมี auto ด้วย อ้าว เจอแต่ละคน
Doctor,
แม่ง
the man who looked like me, what did he want here?
หื่นขึ้นนะ
There's a strange astronomical event happening right now, something I can't begin to classify, but I think it's disabled our satellite.
เฮ้ยชี อยู่คนเดียวเลยครับ ต้องการคนอยู่เพื่อน อย่างรออย่างผม
There's a very peculiar signal that we're
ไหมเนี่ย ฮะต้องการคนอยู่เพื่อนอย่างรออย่างผมไหม ไม่รู้นะฮะ มีแค่หนังสือแล้วไม่มีอาหารมึงอยู่ได้ไงวะไอ้สาว แล้วกูต้องลงกลับไปใช่ไหม เออ ไฮโซอ่ะ นี่ ตึง แน่ ลง กลับไปลูกพี่
Good luck, and try to be careful. It's a very expensive part and we don't have a replacement.
มึงจะ พูดอะไรนักหนา วะ
Oh dear, that sounded more callous than I intended.
มีเดินลงไม่เดิน กลับ ไอ้สิ
Uh, be safe.
เออออกแล้วเว้ย จากนั้นเราก็ไปจุดต่อไปนะครับผม หอบหอบหอบแหกๆเออกูวิ่งธรรมดาก็ได้กูวิ่งเร็วๆเราก็ธรรมดา นะเราไม่ทราบว่าบ้าเอ่อสถานที่อย่างนี้เราเข้า เข้าไม่ได้ไม่มีกุญแจ เข้าทางหลังฮะ อ่าวีรบุรุษประตูหลังแม่ง กูละเครียดเลยโดนคำ นี้
This must be her car.
หลังรถแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แมงมุมเนี่ยขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมากัดครับโอ้เหี้ยแม่งมาเยอะขนาดนี้นะมึง โอ้โหไม่ต้องเปลืองกระสุนก็ได้ครับมันโดนแค่แสงมันก็ตายแล้ว ฮะ โอเค เข้าใจตรงกันนะฮะมันโดนแค่แสงก็ตาย เฮ้ย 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 เสียเวลาอยู่ไม่ได้ เพื่อความรวดเร็ว เออ เราต้องไปทางไหนเนี่ย คือแผนที่แม่ง อันโตๆได้ไหม ขึ้น ขึ้นทางเดิม เราต้องกลับขึ้นทางเดิม ผมได้ยินเสียงนะ กูว่าแหละ นะ โอ้โห ขยันเว้ย วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย รีบแบบรีบ
Hey, buddy.
ไอ้เหี้ย
I figured I'd take a moment to talk to you.
มึงเนี่ย ไอ้สัตว์
There's a party next door.
ดี
I'm feeling pretty good right now.
ดี กูแค้นไอ้สัตว์
Little beer, a little fun, you know? It's nice.
มึงไปตรงไหนมาไอ้เหี้ย อย่ายิงมึงให้ตายเลยนะไอ้สัตว์ มึงคือตัวการทั้งหมด
Listen, this whole thing between us,
เออ กูไม่อยากฟังมึง
it's a little weird for me too, you know? I mean, we don't just look the same, there's a lot we share.
ไอ้ห่าเอ้ ย กูไปไหนไม่ได้อะนะ กูต้องฟังมึงใช่ไหมเนี่ย
I mean, up here, I know you, right?
มึง
So I was thinking maybe we could...
ไอ้เหี้ย มึง ดูมุมกล้อง เฮ้ย อะไรของมึงวะสัตว์ แม่ง เอาไงอะ เอาไงอะครับ แม่งไปไงต่อครับ
These guys are getting out of control.
มึงยังพูดไม่จบเลย
Look, I feel like we're both victims of circumstance here. And maybe we could make some kind of effort to...
จบยัง ไอ้เหี้ย ทำเป็นเครียด ทำเป็นนั่งเครียด กูไม่สนใจมึงแหละ กูได้กล้องถ่ายรูปมานะฮะ
I found it!
Excellent. I'll operate the platform directly below the telescope so you can install the array.
เราต้อง
Don't worry, it's very easy.
น้อง สาว อ้าว
Hop on.
ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ ไม่ได้นะฮะ มันไม่ให้ไปทางเดิมนะ ยังไงเนี่ย มันจะต้องไปยังไงเนี่ย
Never mind.
ไอ้เชี่ยกูต้องฟังมึงเลย ไม่ใช่อะ เหี้ยล็อกเหรอ ห้องน้ำไม่ได้เว้ย ออกด้านนอกครับ ออกไม่ได้ด้วย เหี้ย กูต้องไปทางไหนเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย แม่ง กูว่าแหละ แม่งมีห้องหลายห้องเหลือเกินทางลงทางลับเยอะแยะนะฮะ อ่ะแม่ง ก็ขอโทษโปรดอภัยด้วยสำหรับมือใหม่นะอ้าวทำไงอ่ะ อ้าวนี่กูมาติดอยู่ตรงนี้แล้วกูทำไงวะเนี่ย อ้าว
Hmm.
จะรู้ไหม นี่ เสร็จ
Brilliant, you got it. I'll just run a quick diagnostic on it.
โอ้ เสร็จภารกิจกู แล้วใช่ไหมเนี่ย
Yes, it's in perfect order.
อืม
All right, we're good to go. Let's take a look at the skies.
อ้าว ไอ้เหี้ย ไฟดับ โอ้โห อะไรเนี่ย ยิง ตู้ มันคือกล้องส่องทางไกลเลยปะ ใช่ปะ
Bugger it all, we're overheating. I have to shut this down.
อะไรวะเนี่ย
There's a problem with the automated coolant system.
อ้าว พัง
Somebody just interrupted the flow.
So now what?
Well, you could go and open the secondary coolant flow valves manually.
มันพังอ่ะ
I know it's dangerous there, but,
นี่ นี่กูต้องซ่อมใช่
well,
ไหม
I got it!
please come talk to me if you have questions.
ไหนวะ ตัวควบคุมอยู่ไหน มันช็อต เมื่อกี้มันช็อต เออ กูรีบ เอาเร็วๆ ช้าช้าแม่ง นะฮะ อืม ไปแล้ว ไปแล้ว เออ
Is there something I should know about this coolant thing?
Oh no, it's quite straightforward. The telescope is very heavy, and moving it generates a lot of heat.
อะไร วะ
So do all of the electronics. Overheating could cause damage, so it shuts down automatically if there's too much heat or flow.
กูไม่อยาก สนทีเลย
And hot electronics
ทีทำกูเสียเวลามาก
eliminate
กระโดดไปได้ปะ เออ โอเพน ออกไม่ได้เลย ต้องออกทางนี้ หลายเรื่องจริงอะไรเนี่ยแม่งไฟแวบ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 แม่งทำกูตาลายนะครับ เฮ้ยเหี้ยไปเลยไปเลยไปเลยลงไปลงไปลง ลงไปแล้ววิ่งไปเรื่อยๆฮะ เราต้องไปหาไอเทมชิ้นที่เหลือ แม่งกูว่าแล้วประตูต้องเปิดให้กู
Just remember, you need to release all three valves. It doesn't matter what order you do it in.
แม่ง ต้องไปทางไหนเนี่ย แม่งมีหลายแยกเลยนะครับ ตรงนี้อะ ตรงนี้ครับ ท่อครับ นี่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  โอเค เครื่องเดินเต็มที่ครับ เฮ้ย โอ้ กูจะลงทางนี้แล้ว อ่าเพื่อความรวดเร็ว อ๋อ เจ็บนะ เจ็บ โอ้ โอ้ย เจ็บนิดๆนะ เจ็บนิดๆนะ เออ เออ กูยิงมันก่อน นี่นี่เชื่ออ้อ ไม่ตายครับ น้องครับ น้องเล่นผ่านแล้วให้พี่มาเล่นนะ พี่เล่นไม่ถูกจริงๆนะเนี่ย เออ แม่งเป็นไง เลือดกูยังฟื้นฟูไม่เต็มที่นะเนี่ย ทางลัดแม่งอย่างกับไม่ลัดเลยครับ จะรักสงสัยแถวนี้ครับ มันมีกล่องอะไรทุกอย่างครับ มันล็อกไว้เฮ้ย เออ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาจากทางไหนกูหาแหละ เหี้ยอย่ามาจากทางหลังนะเว้ยเฮ้ย เชื่อเชื่อ เออ รีโหลดอาวุธ ฟืบ มันให้มาหาอะไรวะ วนจะรอบแล้วเนี่ย นะ ไม่มีอะไรครับ เข้ามาเอากระสุนเฉยๆ มันไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้คือทางที่เรามาทางแรกเลยครับ โอเค เราเดินวนไปหนึ่งรอบแหละ วนไปหนึ่งรอบ อ๋อ มันมีดาวอีกสองจุดนะ อะไร อะไร ไอ้เหี้ย แน่ แน่ เลือดกูยิ่งน้อยๆอยู่ จะอะไรกันนักกันหนา ทำไมต้องเดินขึ้นทางนี้วะ แล้วทางล่างล่ะ ไอ้เหี้ยแม่ง ดาวอยู่มั่วว่ะไอ้เหี้ย กูต้องไปทางไหนกันแน่นะ ไอ้ เหี้ย บ้านกูแบบ นี้มันแบบจอตรงหน้า ไอ้เหี้ย อีอี เออ แม่งนิดเดียวเสียวได้นะครับ เฮ้ยนี่เปิดวาล์วว่ะเปิดวาล์ว ปับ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 อ่า ไอ้เหี้ยอะไรอีกอะไรอีกมึงโอ้โหเลือดกูมีน้อยต้องใช้ช่วยอย่างประหยัด กูวิ่งก่อนแหละ เหี้ย ไปไหนมึงไปไหน แม่ง กูรู้ทันมึงกูรู้ทันมึง เอาไง วิ่งแล้ว อยู่ไปนานๆไม่ดีนะเนี่ย มันยิ่งเพิ่มภาระให้กับผมนะ วิ่งเถอะโกยเถอะโยม อาเซนาเฮ แล้วทางนี้รถทางนี้ไม่มีเอ้ยเชี่ย ว่าแล้ว มันต้องมีกระสุนให้กูเก็บนะฮะ มีกระตุกเล็กน้อยนะเมื่อกี้นะฮะ โอ้ วิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่ง วิ่งไปวิ่งไปแล้วพอ ไอ้เหี้ย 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 เออ รีโหลดกระสุนไม่ทันเลยเหี้ยแม่งรีบไปไหนวะ อ้าว อ๋ออยู่ตรงนี้ ปับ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 
Okay, that should do it.
โอเค เสร็จแล้วฮะ เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมฮะ วิ่งเงวิ่งเอ้ยชิ ไอ้สัตว์ มาจากไหน ว่าแล้ว กระสุนกูจะหมด ไม่ใช่กระสุนจะหมดหรอกมันรีโหลดอยู่ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยกว่าจะตายมึงถึกนะเว้ย เอา เธอเปิดตู้ให้กูหน่อย ไม่ใช่ทางนี้เราต้องไป ไปไหนไม่รู้ด้วยซ้ำเนี่ย
I released all the valves, Doctor! Is it working?
Just bear with me a moment. Yes, I believe you've got it sorted.
ให้ผมเช็คเครื่องตรงไหนวะเนี่ย
It's working again. Nicely done. That sounds like trouble. I don't think they're happy with our success.
อะไรอะไร ไอ้ เหี้ย
Look out, they found a way in.
เหี้ย แบบนี้ไม่ใช่แล้วฮะ
Little longer. I'm almost there.
ไอ้เชี่ยเดี๋ยว กูตั้งหลักก่อน เชี่ยตายเลยแม่งเฮ้ย
I released all the valves, Doctor! Is it working?
นะ
Just bear with me a moment.
ตรงนี้เลยแม่งกูรอตรงนี้เลย สัตว์
Yes, I believe you've got it sorted.
กูรอตรงนี้เลยแม่ง
It's working again.
ไอ้เหี้ย มา
Nicely done.
มา
That sounds like trouble. I don't think they're happy with our success.
มา ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ โอ้โหแม่ง มึงจะ เยอะไปไหนวะให้ห่านมึงมึงปล่อยเวลาให้กู
Released all the valves, Doctor! Is it working?
ตั้งหลักบ้างดิ
Just bear with me a moment. Yes, I believe you've got it sorted.
เดี๋ยวนะ
It's working again.
กำลังเลือก อาวุธ
Nicely done.
ที่ดีที่สุดอยู่
That sounds like trouble.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
I don't think they're happy with our success.
ขอเวลาแป๊บ ขอเวลากูคิดแป๊บ
Look out, they found a way in.
เออ เออ
Hold on a little longer. I've almost got it isolated.
เชี่ย ไฟหมด เฮ้ยเชี่ยมาจากไหนอีกมึงอือเหี้ยกระสุนกูจะหมดแล้วไอ้ห่านไอ้เหี้ยเอ้ยมาอีกแล้วอีกแล้วไอ้สัตว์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 เอ้ย
Are you all right? That was intense. I'm sighted in now.
เออ
I still have no idea what I'm looking at, but
ไอ้เหี้ย เกือบตาย
it's very strange, very strange indeed.
เอ้ยกูเกือบ ตายสัตว์
Oh, where are my manners? Please, come on up. I'm sorry, I was distracted.
โอ้โหเหี้ยแม่งเอ้ยเกือบซิ่งไงแกเลยกูแน่เมื่อกี้โอ้โหนะฮะ chapter นี้มันไปยากเลยไปไม่ได้อ้าวให้กูไปทางไหนเนี่ยไปหาอ๋อไปคุยกับไปคุยกับด็อกเตอร์มีโดนะมีโดดีโดหรือว่ามีโดเออมีโดมีโดโอ้ยมีโดเมโดมีโดเยสโดไอ้เหี้ย yes โด
Are we receiving the signal now?
ฮัลโหล
Oh, yes, it's coming in loud and clear.
ว่าไง โอ้ yes เลยนะฮะ
It's amazing.
ยังไงก็ yes เลยนะครับ
I'm not sure what it is yet, let alone where it's coming from, but it's interacting with our system somehow, like it was intended for us.
เออโอเค เข้าใจ ครับผมไปไหนต่อครับเอาไม่ลงอีกไม่เลยคุยธุระไม่จบหรือจ๊ะ
What do you mean it's incomplete?
It's almost as if we're only getting a fragment of it.
I need the whole thing. This is important.
A printout of a signal.
I'm sure it is, but this is all we're
เครื่องปริ้นนะครับ
It
getting.
โอ้โหกระดาษ
too is a weapon created by the Champion of Light.
ทำไมมันแข็งแข็งขนาด นี้
In its words, stirs a new reality.
โอ้ย
But it is incomplete, and yet it provides a roadmap for the man to follow,
เกิดอะไรขึ้นบลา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 
a course that will lead him to a place where he may confront his enemy.
บลานะฮะ จบแล้วฮะสำหรับ chapter ที่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ ก็เรื่องราวนี้ก็จบไปนะผมก็ขี่รถไปเมืองถัดไปนะครับผม ไปจัดการพื้นที่อีกครั้งนะสำหรับ part นี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะครับผมนิมิเตอร์ซียูครับบ๊ายบายครับผม
The Drive-In.
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม